สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีตัดโอ่งนะครับ โอ่งขาวตัดยังไง
ครับ
จะให้ได้ใช้งานได้
หน่วยนี่ตัดแล้วแล้ว
เอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยง
หน่วยนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
กุ้ง ตามไปชมเลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับ อุปกรณ์สำคัญก็คือหินเจียกับพัดลมนะครับ พัดลมนี่จำเป็นมากเลยนะครับ
พ่อแล้วมัน พ่อแล้วมั้งเนาะ
มาแล้วเบิดแล้วบัด ก็มันกุ้งมันอยู่ใต้นู่น ใต้สลายนู่นใต้จอ
เจ๊ก็ไหนปูอ่ะ
ปูก็เลาะสิคะ
ไม่เห็นมันเลย
มันก็หลบสิ ขาโอ่งลงนะ ใช่
เจ๊อะไรอ่ะ
ยกขึ้น
สอด
เดี๋ยว กระทิบหลบนะครับโอ้ยเอฮัทเห็นว่าคนขาดีอยู่ทางนี้มัน
เจ้าก็ให้ ไอ้ เตี้ยถอยไปอีกเลย
เดี๋ยวเด้อ
ตัดแล้วบ่นี่
คือว่าขึ้น
มันมันอยู่บ่มันหลายอยู่บ่
นั่นมันคือจังไรอยู่ถ้าตัว
มันปาดบ่เบิด โอ้ย
แล้วก็ให้หาอะไรรองด้วยนะครับ รองร่องที่เราปาด เพราะว่าเวลาถ้ามันปาดรอบแล้ว มันจะตกลง มันจะหนีบ หนีบลูกหินเจียเรานะครับ
ออกขึ้น
อันตรายมากเลยครับ นี่ครับ พอดีของผมไม่ได้เสียบครับ ดูเลยครับ โอ่งมันเคลื่อนลง ถ้าเรามีอะไรเสียบไว้ มันก็จะไม่ มันก็จะปลอดภัยกว่านี้นะครับ อันตรายมากเลยครับ ยกลงก็ใช้คนสี่คนนะครับ พอดีไม่หนักมาก แล้วก็การหงายนี่
ห่วยห่วยห่วย
ถ้าโอ่งใหม่ๆก็จะหงาย
ออกไปเด้
ถอยไปดิถอยออกไป
ได้ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นโอ่งเก่านี่ก็ จะหงายยากหน่อย เพราะว่ามันจะแตก ของผมแตกไปแล้วใบหนึ่งครับ มันเป็นโอ่งเก่า มันเปราะบางมากเลยครับ
ย่างกระโดดตีลังกามาเลย
มาดูวิธีการหงายเลยนะครับ ต่อไปเลยครับ
อย่าเตะ สาเหตุรู้เรื่องไปได้ด้วยดี
ใบแรกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ รอดูใบที่สองต่อไปเลยครับ
ผ่านไปนี่ผ่าน แล้วมันสิบ่มาแล้วบัดนี้ มันสิพลิกไว้ได้ไหม
นั่นหาอยู่กองใหม่เนี่ย มองโอเฮ็ด
ไม่อันเล็กสิโต
เออตัดต้นดูต้นนี้ออก
ปาก
อ่ะ นี่ก็เป็นเนี่ยนั่น เอาลงไหม
จับจับเด็กจับเด็กจับเด็ก
แป๊ว อืมค้นไปเหรอ
อันนี้เอาไม้รองครับ เสียบรองกันเคลื่อนนะครับ ก็ ดีดูปลอดภัยดีนะครับ
มาจากไหนวะ เดี๋ยวหิน
เอา ค่อยๆค่อยๆยังลูกค่อยๆยัง เอาพอคำไว้อยู่ดอก ระวังตีนเลยเลย
วาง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 เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาลงเด้อ มันจะสวยงามป่า
Very good.
ยกยกยกน้ำ หนึ่งสองสาม
รอรับ
ทิ้งมาทิ้งมายางมาเลยลุงน้ำ
ระวังเด้อระวังค่อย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 
ยางมาเลยย่อลงเลยเจ้า
ค่อยค่อยค่อย
ย่อลงย่อลง
เล็กตรงนี้ขาหนึ่ง
เอาออกจากมาปล่อยเลยเอาออกจากมาเอางบลง
ค่อยค่อยย่องค่อยค่อยย่องลง
ปล่อยเลยพี่เจ้า เอาเลย
อืม
เอาแจกเอาอีกที่มันมาได้ปานนี่ เอาละอันนี้แล้วกัน
ใบที่สองผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
เอามาเอาปลูกแนวนี้ว่าปลูกไกลๆน้ำ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทั้งสามใบได้ทั้งหมดห้าใบรวมกัน ก็ ตัวที่เป็นฝาก็หาปูนมาโบกนะครับ ก็จะได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ติดตามดูต่อไปนะครับ ว่าผมจะเลี้ยงอะไร ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ